ประยงโมกพา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ แทนท่านนายกเฉลิมขวัญหล่อตระกูล กับผมนายประดิษฐ์ภูอ่อนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอิเฒ่า ในนามของประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลหนองอิเฒ่า ประจำปี 2568 ผมรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณ ท่าน เป็นอย่างยิ่งที่ท่าน ได้กรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอิเฒ่าได้ตระหนักถึงความ สำคัญและให้การส่งเสริมสนับสนุน ในการ บำรุงรักษาศิลปะวัฒนธรรมอัน จารีตประเพณีและ ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัตถุประสงค์ ของการจัดงานในครั้งนี้คือ 1 เพื่อเป็นการส่งเสริมฟื้นฟูและอนุรักษ์ไว้ซึ่ง ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป 2 เพื่อเป็นการเผยแผ่ และสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยว ในท้องถิ่น 3 เพื่อปลูกฝังให้ประชาชน ในพื้นที่ได้ตระหนักถึง อาณา จารีต ประเพณี อันดีงาม 4 เพื่อสร้างความสามัคคี กับคนในตำบลหนองอิเฒ่า การจัดงาน ประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลหนองอิเฒ่า ในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 โดยจัดให้มีขบวนแห่บั้งไฟสวยงาม รอบหมู่บ้านและมี การ จุดบั้งไฟบูชา พญาแถนซึ่ง ในการจัดงานได้รับ ความร่วมมือจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอิเฒ่า ผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านทั้ง 11 หมู่ และพี่น้องประชาชน หน่วยงานราชการในเขตพื้นที่และพี่น้อง ทุกครัวเรือน ตำบลหนองอิเฒ่า ทั้งคู่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดงานกับผมขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้กล่าวมา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดการจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลหนองอิเฒ่า ประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทกับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ขอกราบเรียนเชิญครับผม